อังกฤษเคยเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่ล่าอาณานิคมมากที่สุดในโลก โดยการริเริ่มในสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่ง ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ อาณาจักรอังกฤษได้ขยายดินแดนไปยังทุกทวีป ไม่ว่าจะเป็นในเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ โอเชียเนีย และยุโรป เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของผลกระทบ ในอดีตและปัจจุบันจากการล่าอาณานิคมของอังกฤษ ในแต่ละภูมิภาค ขออธิบายรายละเอียดแยกตามทวีปดังนี้ หนึ่ง เอเชีย อินเดีย อังกฤษล่าอาณานิคมอินเดีย ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ถึงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ภายใต้อำนาจของบริษัทอินเดียตะวันออก และต่อมาอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลอังกฤษ ผลกระทบจากการล่าอาณานิคมคือการปล้นทรัพยากร การควบคุมเศรษฐกิจและการเมือง ปัจจุบัน อินเดียเป็นประเทศประชาธิปไตย ที่มีเศรษฐกิจใหญ่และเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ยังมีปัญหาความไม่เสมอภาคและความยากจน ซึ่งเป็นผลตกค้างจากยุคอาณานิคม ฮ่องกง อังกฤษครอบครองฮ่องกง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่ออังกฤษส่งมอบฮ่องกงกลับสู่จีน ภายใต้ข้อตกลง หนึ่งประเทศสองระบบ ปัจจุบันฮ่องกงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงิน แต่มีความตึงเครียดทางการเมือง เนื่องจากการควบคุมจากรัฐบาลจีน พม่า เมียนมา อังกฤษครอบครองพม่า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด การล่าอาณานิคม นำไปสู่การแบ่งแยกกลุ่มชาติพันธุ์ และการปล้นทรัพยากร ปัจจุบันเมียนมายังคงเผชิญปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง การแบ่งแยกชาติพันธุ์และความยากจน ศรีลังกา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มาลดีฟ อยู่ใต้อิทธิพลของอังกฤษ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด จนถึงการได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บรูไน เป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด จนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สอง แอฟริกา เคนยา อังกฤษเข้ามาล่าอาณานิคมเคนยา ตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเคนยาได้รับเอกราช การปกครองของอังกฤษ ทำให้เกิดความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ และการควบคุมทรัพยากร ปัจจุบัน เคนยาเป็นประเทศประชาธิปไตย ที่มีเศรษฐกิจเติบโต แต่ยังเผชิญปัญหาความยากจน และความไม่เท่าเทียมกัน ไนจีเรีย ไนจีเรียเป็นหนึ่งในอาณานิคมที่สำคัญของอังกฤษในแอฟริกา การล่าอาณานิคมในไนจีเรีย สร้างความแตกแยกทางชาติพันธุ์และศาสนา ปัจจุบัน ไนจีเรีย เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในแอฟริกา และมีทรัพยากรน้ำมันมาก แต่ยังมีปัญหาความไม่สงบทางการเมือง การคอร์รัปชันและความไม่เสมอภาค อียิปต์ แม้จะไม่เป็นอาณานิคมโดยตรง แต่อังกฤษมีอิทธิพลเหนืออียิปต์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง จนถึงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ซูดาน อยู่ภายใต้อาณานิคมอังกฤษและอียิปต์ร่วมกัน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงการได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แอฟริกาใต้ อังกฤษยึดครองในศตวรรษที่ สิบเก้า หลังสงครามบัว และแอฟริกาใต้ได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แต่ยังคงอยู่ในเครือจักรภพอังกฤษ ไนจีเรีย เป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เคนยา ถูกอังกฤษยึดครองในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อูกันดา กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซิมบับเว อยู่ภายใต้อำนาจของอังกฤษ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แซมเบีย อังกฤษยึดครองในศตวรรษที่ สิบเก้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กานา เป็นอาณานิคมของอังกฤษในนามโกลด์โคสต์ และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาลาวี เป็นอาณานิคมตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แทนซาเนีย อังกฤษยึดครองภายหลังจากเยอรมันพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เซียร่าลีโอน อังกฤษยึดครองในศตวรรษที่ สิบเก้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แกมเบีย เป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โซมาเลีย เป็นอาณานิคมอังกฤษระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกา อังกฤษเคยครอบครองอาณานิคม สิบสาม แห่งในอเมริกาเหนือ จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติอเมริกา และการประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก การล่าอาณานิคมของอังกฤษในอเมริกา มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและวัฒนธรรม แต่ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกับชนพื้นเมืองอเมริกัน แคนาดา อังกฤษล่าอาณานิคมแคนาดาร่วมกับฝรั่งเศส และในที่สุด ก็กลายเป็นดินแดนของอังกฤษในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันแคนาดาเป็นประเทศประชาธิปไตย จาเมกา อังกฤษยึดครองจากสเปนในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า และยังคงเป็นอาณานิคมจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่จาเมกาได้รับเอกราช บาเบโดส เป็นอาณานิคมของอังกฤษมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยหกสิบหก บาฮามาส เป็นอาณานิคมของอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เบอร์มิวดา ก่อตั้งเป็นอาณานิคมอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า และยังคงเป็นดินแดนพ้นทะเลของอังกฤษในปัจจุบัน ตรินิแดดและโตเบโก ถูกยึดจากสเปนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด และต่อมารวมกับโตเบโกกลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ จนได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เบลีซบริติชฮอนดูรัส อังกฤษเข้ายึดครองในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เกาะเซนต์คิตและเวนิส เป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เกาะเซนต์ลูเซีย ถูกแย่งชิงจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกรนาดา กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน เป็นอาณานิคมของอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด และได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ โอเชียเนีย ออสเตรเลีย อังกฤษเริ่มตั้งอาณานิคมในออสเตรเลีย ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด โดยเริ่มจากการส่งนักโทษมาลงหลักปักฐาน การเข้ามาของชาวอังกฤษ ทำให้ชนพื้นเมือง ออสเตรเลีย อาโบริจินอล ถูกกดขี่ และเสียชีวิตจากโรคต่างๆ ปัจจุบันออสเตรเลีย แม้ว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโต และความมั่งคั่งสูง แต่ยังมีปัญหาการยอมรับสิทธิของชนพื้นเมือง นิวซีแลนด์ อังกฤษเริ่มเข้ามาล่าอาณานิคมในนิวซีแลนด์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หลังจากทำสนธิสัญญากับชนเผ่ามาวรี มาโอริ แม้สนธิสัญญาจะถูกมองว่าไม่ยุติธรรมในบางกรณี ห้า อเมริกาใต้ กายอานา อังกฤษล่าอาณานิคมกายอานา ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เมื่อได้รับเอกราช ปัจจุบัน กายอานายังคงเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ และการเมือง จากมรดก ของการล่าอาณานิคม แต่การค้นพบน้ำมัน ในช่วงทศวรรษ สองพัน อาจช่วยให้ประเทศเติบโตทางเศรษฐกิจ หมู่เกาะฟอล์กแลนด์ อังกฤษยึดครองหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม โดยส่งกองทหารเข้าไปแทนที่กองทัพอาร์เจนตินาที่ควบคุมอยู่ในขณะนั้น ผลกระทบของการล่าอาณานิคม การล่าอาณานิคมของอังกฤษมีผลกระทบหลายประการ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หนึ่ง เศรษฐกิจ การปล้นทรัพยากร จากดินแดนอาณานิคม ทำให้หลายประเทศต้องเริ่มต้นจากฐานเศรษฐกิจที่อ่อนแอ หลังได้รับเอกราช สอง การเมือง หลายประเทศ เผชิญปัญหาความไม่เสถียรทางการเมือง หลังการสิ้นสุดการปกครองของอังกฤษ เนื่องจากระบบการปกครองที่ไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมท้องถิ่น สาม สังคมและวัฒนธรรม การล่าอาณานิคมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การแย่งชิงทรัพยากร และความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์